Zircon หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ Zircon คือหนึ่งในอาวุธความเร็วเหนือเสียงที่ถูกพูดถึงกันมากที่สุดในโลกยุคปัจจุบัน แนวคิดการนำขีปนาวุธมาพัฒนาให้มีลักษณะคล้ายอากาศยานขนาดใหญ่ที่สามารถบินจากฐานทัพ ขึ้นสู่ท้องฟ้าและทำหน้าที่ได้ทั้งการโจมตีเชิงยุทธศาสตร์และการป้องปรามนั้น ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในวงการเทคโนโลยีการทหาร ขีปนาวุธ Zircon ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ด้วยความเร็วสูงสุดถึง Mach 8 หรือเกือบ 10,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นความเร็วที่ไม่เพียงแต่เครื่องบินรบทั่วไปไม่สามารถตามทันได้ แต่แม้แต่ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดในโลกยังยากที่จะสกัดกั้น การพัฒนา Zircon ในรูปแบบเครื่องบินคอนเซปต์นี้ ถูกจินตนาการขึ้นเพื่อแสดงให้เห็นถึงพลังอำนาจของเทคโนโลยีแห่งอนาคต ภาพลักษณ์ของมันเหมือนเครื่องบินรบล้ำอนาคต ลำตัวยาวเรียวแหลมดีไซน์แบบแอโรไดนามิกที่สมบูรณ์แบบ หัวจรวดทรงแหลมที่ถูกออกแบบให้ลดแรงต้านทานในความเร็วเหนือเสียง และระบบขับดันท้ายที่สามารถสร้างพลังมหาศาลเพื่อทะยานขึ้นเหนือชั้นบรรยากาศได้อย่างรวดเร็วคอกพิทภายในเต็มไปด้วยจอควบคุมดิจิทัลแบบโฮโลกราฟิก ปุ่มและสวิตช์ล้ำอนาคตและเบาะนักบินคู่ที่เตรียมไว้สำหรับการควบคุมและภารกิจร่วมกัน Zircon ไม่ได้เป็นเพียงแค่ขีปนาวุธแต่มันถูกมองว่าเป็นอาวุธแห่งการปฏิวัติทางทหาร จุดเด่นของมันคือการทำงานร่วมกันระหว่างความเร็ว ความแม่นยำและความสามารถในการหลบเลี่ยงระบบป้องกันของศัตรู ความเร็วระดับ Mach 8 หมายความว่าเมื่อถูกยิงออกไปจากฐานทัพหรือเรือรบ ศัตรูแทบไม่มีเวลาในการตรวจจับและตอบสนอง ปฏิกิริยาเตือนภัยที่เกิดขึ้นจะมีเวลาไม่ถึงไม่กี่นาที ทำให้โอกาสในการสกัดกั้นแทบจะเป็นศูนย์ ในเชิงยุทธศาสตร์ Zircon ถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายที่มีความสำคัญสูง เช่นเรือบรรทุกเครื่องบินระบบป้องกันขีปนาวุธของศัตรูหรือแม้แต่ศูนย์บัญชาการทางทหาร หากแนวคิดเครื่องบินคอนเซปต์ของ Zircon ถูกทำให้เป็นจริง ก็จะหมายถึงความสามารถในการขึ้นบินจากรันเวย์เหมือนเครื่องบินรบทั่วไป และสามารถบรรทุกขีปนาวุธลูกเล็กๆ หรือทำภารกิจพิเศษที่ต้องการความรวดเร็วสูงสุดได้ ความล้ำสมัยอีกอย่างคือการใช้วัสดุผสมที่ทนความร้อนสูง เนื่องจากเมื่อเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือเสียง อุณหภูมิบริเวณผิวลำตัวสามารถสูงได้เกินกว่า 2,000 องศาเซลเซียส ดังนั้นวัสดุที่เลือกใช้จึงเป็นเซรามิกคอมโพสิตและโลหะผสมชนิดพิเศษที่ทั้งแข็งแรงและทนไฟ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเครื่องจะไม่ละลายหรือเสียหายกลางทาง ระบบขับเคลื่อนของ Zircon Concept อากาศยานนั้นน่าสนใจอย่างยิ่ง นักวิศวกรได้ออกแบบให้ใช้ Scramjet Engine ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เจ็ตที่ออกแบบมาเพื่อทำงานที่ความเร็วเหนือเสียงโดยเฉพาะ scramjet สามารถดูดอากาศจากภายนอกเข้าสู่ห้องเผาไหม้โดยตรงโดยไม่ต้องมีชิ้นส่วนเคลื่อนไหวเหมือนเครื่องยนต์เจ็ตแบบเดิม ทำให้มีประสิทธิภาพสูงมากที่ความเร็วระดับ Mach 5 ขึ้นไป และเมื่อรวมเข้ากับเทคโนโลยีการนำวิถีอัจฉริยะ Zircon สามารถเปลี่ยนทิศทางบินหลบหลีกได้แม้กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง นอกจากความสามารถทางทหาร Zircon Concept Aircraft ยังสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ในอนาคตขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีการบินพลเรือน หากวันหนึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้ถูกนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ เราอาจจะเห็นเครื่องบินโดยสารที่สามารถเดินทางจากเอเชียไปยุโรปได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง แต่ในปัจจุบันการใช้งานหลักยังคงเน้นด้านยุทธศาสตร์ทางทหารเป็นหลัก อีกหนึ่งมิติที่น่าสนใจคือการเมืองระหว่างประเทศ ขีปนาวุธ Zircon ถูกพัฒนาขึ้นโดยรัสเซียและเป็นที่จับตาของชาติพันธมิตร NATO รวมไปถึงประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและจีน การที่รัสเซียสามารถพัฒนาเทคโนโลยีนี้สำเร็จ หมายความว่าความสมดุลของอำนาจทางทหารอาจเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ประเทศที่มี Zircon ในครอบครองจะมีข้อได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์มหาศาล เพราะสามารถโจมตีเป้าหมายสำคัญได้อย่างรวดเร็วและแทบไม่มีทางสกัดกั้น ในเชิงการป้องกันหากประเทศใดต้องการหยุดยั้ง Zircon สิ่งเดียวที่ทำได้คือการพัฒนาระบบตรวจจับที่ไวขึ้นกว่าที่เคยมีมา หรือการใช้เทคโนโลยีเลเซอร์และระบบ Directed Energy Weapon ที่สามารถยิงได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้เวลาในการประมวลผล แต่ถึงอย่างนั้นความเร็ว Mach 8 ก็ยังเป็นสิ่งที่เกินขีดจำกัดขององค์การป้องกันปัจจุบันอยู่ดี สำหรับประเทศไทยแม้ว่าเราจะยังไม่ได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีระดับ Zircon ด้วยตัวเอง แต่การเฝ้าติดตามและทำความเข้าใจเกี่ยวกับขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงนั้นก็ถือเป็นสิ่งจำเป็น เพราะภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เองก็กำลังเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่หลายประเทศให้ความสนใจ หากเทคโนโลยีเหล่านี้ถูกนำเข้ามาในภูมิภาค ไม่ว่าจะโดยพันธมิตรหรือคู่แข่ง ก็จะส่งผลต่อสมดุลของกำลังทหารในทันที ภาพคอนเซปต์ Zircon ในรูปแบบอากาศยานยังเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนรุ่นใหม่ที่สนใจด้านวิศวกรรมการบิน มันสะท้อนให้เห็นว่าขีดจำกัดของเทคโนโลยีมนุษย์ยังคงสามารถก้าวไปข้างหน้าได้เรื่อยๆ จากจรวดที่เคยยิงออกจากฐานปล่อยเล็กๆ มาสู่การพัฒนาเครื่องบินที่สามารถทำความเร็วได้เท่าขีปนาวุธ เป็นการผสมผสานระหว่างความฝันกับความจริงที่น่าตื่นเต้นอย่างยิ่ง ในโลกยุคใหม่ที่การแข่งขันด้านเทคโนโลยีทหารเข้มข้นขึ้นทุกวัน Zircon กลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การแข่งขันครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องขององค์การสร้างอาวุธ แต่เป็นการประกาศศักยภาพว่าใครคือผู้นำในสนามเทคโนโลยีโลก เมื่อเรามองไปที่ Zircon เราไม่ได้เห็นเพียงขีปนาวุธหนึ่งลูก แต่เราเห็นอนาคตของสงครามอนาคตของการบินและอนาคตของสมดุลอำนาจที่อาจเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล และนี่คือสิ่งที่ทำให้ Zircon Hypersonic Missile Concept Aircraft กลายเป็นหัวข้อที่น่าตื่นเต้นที่สุดสำหรับผู้ที่สนใจในเทคโนโลยีการทหาร รวมไปถึงแฟนๆช่อง BIKE POWER ที่ต้องการติดตามทุกความเคลื่อนไหวของนวัตกรรมแห่งอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบรถถังหรือระบบอาวุธใดๆ Zircon คือหนึ่งในก้าวกระโดดที่บอกให้เรารู้ว่า มนุษย์ยังสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดได้เสมอ